แนวทางในการพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อที่จะ ดำรงชีวิต หรือดำเนินชีวิตอยู่ใน ทัศนะใหม่ ในทัศนะที่ มองโลก มองสิ่งต่างๆ เห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นหรือตามความเป็นจริงเนี่ย การมองโลก ด้วยพื้นฐานของจิตมีวิชาหรือมีปัญญาอย่างรู้ความจริงเนี่ย จะทำให้เราดำเนินชีวิตใน ทัศนะใหม่ ซึ่งเปลี่ยนแปลง ไปจากทัศนะเดิมอย่างสิ้นเชิง การดำเนินชีวิตในระดับจิตสามัญสำนึก ที่เรารับรู้ด้วยประสาทสัมผัสแล้ว เคยชินกับการลงความเห็นที่เป็นทวิภาวะเนี่ย มันทำให้เกิดความยึดถือ หรือความยึดติด ความยึดถือหรือความยึดติดเนี่ยพระพุทธองค์ทรงสรุปว่าไอ้ปัญหาต่างๆของมนุษย์เนี่ย มันเกิดจากความยึดถือในขันธ์ห้า เกิดจากความยึดถือในกาย กับจิตใจของเรา มันจึงเกิด ความรู้สึกว่ามีตัวเราขึ้นมา แล้วก็มองเห็นสิ่งต่างๆเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวเป็นตนมีเรามีเขา การมองในทัศนะ ที่เห็นสิ่งต่างๆมีเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ย ก็คือการดำเนินชีวิตของปุถุชนเราทั่วๆไป ที่เรียกว่าการดำเนินชีวิตในระดับจิตสามัญสำนึก ในระดับจิตสามัญสำนึกเนี่ยเรามีปัญญาเพียง ปัญญาระดับความรู้กับปัญญาระดับเหตุผล ที่เป็นข้อสรุปของกระบวนการความคิดต่างๆ ปัญหาของมนุษย์เราก็คือ ความคิด ที่อยู่บนฐานของ จิตที่ไม่มีปัญญาอย่างรู้ความจริง เรามีเพียงปัญญาระดับความรู้กับปัญญาระดับเหตุความเห็น หรือระดับความคิดระดับตรรกะเท่านั้นเอง ปัญญาสองระดับเนี่ยไม่สามารถจะ อย่างรู้หรือตระหนักรู้ความจริงของชีวิต ความจริงของโลก ความจริงของจักรวาลได้ อ่ะ ลองดิ ปัญหาต่างๆของมนุษย์ ที่เรากำลัง ประสบอยู่ทุกวันนี้ เช่นความเจ็บปวดต่างๆที่เรา เคยมีปัญหามาแล้วเราจดจำไว้ จากความผิดหวังบ้าง จากประสบการณ์ต่างๆของชีวิต เช่น สามีภรรยาจากไปโดยกระทันหัน เราก็เสียอกเสียใจ หรือปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย ทำไมเราไม่สามารถจะฟัง เสื้อเหลืองพูดได้ ทำไมเราไม่สามารถจะฟัง เสื้อสีแดงพูดได้ เราจะฟัง เขาเฉยๆทั้งสอง เราจะฟังเฉยๆทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงได้ไหม ฟังโดยใจที่ปกติเนี่ยเป็นไปได้ไหม ฟังโดยไม่มีการคัดค้านไม่มีขัดแย้ง แต่เวลานี้เราทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเรา เข้าไปในกระแสของ สีใดสีหนึ่ง เราเข้าไปในกระแสของสีแดงเราชอบสีแดง เราก็ฟังข้อมูลของสีเหลืองไม่ได้ เราเข้าไปในกระแสของเสื้อเหลือง แล้วก็ฟังข้อมูลของสีแดงไม่ได้ ปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเวลานี้ เราทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ หรือปัญหา ที่เราพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ที่เรามี ที่เราเป็นอยู่ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ เราจะสามารถลบไปลบมันออกไปจากจิตใจของเราได้ไหม หรือความเกลียดความกลัวอะไรต่างๆเหล่านี้ เรากลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแกกลัวงู กลัวจิ้งเหลน
ว่าไงจ๊ะ
หรือไปเจออุบัติเหตุ
เออว่าไงจ๊ะ
มีคนตาย
อืม
เราไม่สามารถจะมองดูภาพเหล่านั้นได้ หรือบางภาพแล้วก็ขยะแขยง สิ่งเหล่านี้คือปัญหาในชีวิตประจำวันของเรา เป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเราที่สุด เราจะวางใจอย่างไร เราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรที่จะไม่มีปัญหา ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเกลียด ไม่มีความกลัว หรือถ้ามันมีขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะลบมันออกไปจากจิตใจของเราได้ไหม ถ้ามันมีวิธีที่จะสามารถลบเหมือนอย่างเราลบ delete อีกข้อมูลต่างๆใน ในคอมได้ เหมือนอย่างในโน้ตบุ๊กได้นี่ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นนี่ นี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุด ทำยังไงเราจะลบข้อมูลเหล่านี้ได้ ถ้าเราสามารถจะลบได้ ปัญหาต่างๆของเรามันก็จะถูกขจัดออกไป เราจะมีวิธีไหม เขาเปรียบว่าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยมันคือสมองของเรา มันมีข้อมูล มันมีความจำต่างๆ มันเหมือนจิตใจของเรานั่นแหละ แต่ว่าในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถจะลบมันออกได้ เพียงกดปุ่มเท่านั้นแหละ ข้อมูลต่างๆก็หายไปแล้ว แต่นี้เรื่องราวในจิตใจที่เราบันทึกสิ่งต่างๆไว้ที่เป็นความเจ็บปวด เป็นความเกลียด ความกลัว ความขยะแขยงหรือปัญหาต่างๆเนี่ย ที่ทำให้เราไม่สบายใจ ที่ทำให้เราทุกข์ใจวิตกกังวล เราจะลบมันไปออกจากจิตใจเหมือนคอมพิวเตอร์ เหมือนสิ่งที่มันอยู่ในโน้ตบุ๊กได้ไหม สิ่งเหล่านั้นเราสร้างมากับมือ สร้างมากับสมองของเรา สามารถจะลบได้ แต่ทำไมเราไม่มีวิธีที่จะลบสิ่งต่างๆไปจากจิตใจเราได้ แต่ถ้ามันมีวิธีที่จะลบล่ะ นี่แหละ สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่หลวงพ่อจะบอกให้พวกเราสามารถที่จะ หรือบอกวิธีที่จะลบข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้ เหมือนกระดาษที่มันเคยเป็นสีขาว ก็เหมือนกับจิตใจของเราที่เกิดมาใหม่ๆ จากความเป็นเด็กเนี่ย แสดงออกต่างๆมันไร้เดียงสาแสดงออกโดยธรรมชาติ แต่ก็เปรียบเหมือนกระดาษสีขาว แต่พอเราโตขึ้น ทำไมเราไม่สามารถจะแสดงออกอย่างเด็กๆ หรืออย่างไร้เดียงสาได้ เราลองสืบค้นดูซิว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมาจากอะไร มันมาจากข้อมูลต่างๆที่เราสะสมไว้ใช่ไหม แล้วมันทำให้เราทุกข์ใจเนี่ย แสดงว่าไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมันเหมือนกับขยะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลย ทำยังไงเราจะลบมันไปออก ทำอย่างไรเราจะลบมันออกไปได้ อ่ะ ลองดิ มันสัมมา มันอยู่บนฐานของการเห็นความจริง เห็นสัจจะ
ครับ
อะไรคือสัจจะ ในขณะที่เราชำเลืองแล้วสังเกตจิตใจและใจมันว่าง นั่นแหละ ตัวนั่นแหละคือสัจจะสูงสุด เป็นอมตะ
ครับ
เป็นอมตะธรรม ไม่มีเกิดไม่มีดับ การปฏิบัติก็เพื่อจะพัฒนาสิ่งนี้ ให้มันทำงานร่วมกับการคิดการพูดการทำในชีวิตประจำวันของเรา ชีวิตประจำวันของเราทำอะไร ต้องคิดต้องพูดใช่ไหม
ครับ
ต้องทำการงาน
การงานอดีตที่ผ่านมาไม่รู้ไปทำอะไรบ้าง
ใช่แสดงทางกายเนี่ย สัมมาหมดเลย สติก็สัมมา สมาธิก็สัมมา ความเพียรก็สัมมา เพราะมันมีไอ้ปัญญาเป็นองค์ธรรมแรกเลยใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตัวนี้แหละ ปัญญาตัวนี้มันเป็นรากฐานของการคิดพูดทำ ในขณะที่เราคิดเราพูดเราทำในขณะที่อยู่บนฐานของการเห็นสัจจะตัวนี้
เห็นความว่าง
ความรู้สึกว่าตัวตนมันจะไม่มี อัตตาตัวตนมันจะไม่มี มันก็จะเป็นการดำเนินชีวิต ในวิถีธรรมชาติที่สมบูรณ์ หรือที่เรียกว่าชีวิตบูรณาการ นี่คือแนวทางของการพัฒนาไปสู่การดำเนินชีวิต ทางมหายานเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตอย่างพุทธะ ลูกศิษย์ถามอาจารย์ว่าอาจารย์พุทธะคืออะไร วันนี้อากาศร้อนจังเว้ย ที่อาจารย์พูดว่าวันนี้อากาศร้อนจังเนี่ย แต่พูดอยู่บนฐานของการเห็นสัจจะหรือความว่างที่ฐานใจเราด้วย แต่ใหม่ๆเนี่ย พอเราเหลียวมาเราสังเกต ใจมันว่างเดี๋ยวเดียวใช่ไหม
ครับ
เนี่ย เราจะพัฒนาจากการเห็นเดี๋ยวเดียวเนี่ยไปสู่การเห็นตลอดเวลา ถ้าเราสามารถเห็นความว่างหรือความสงบของจิตใจเป็นพื้นฐานได้เนี่ย การดำเนินชีวิตของเรามันจะไม่มีตัวตน เนี่ยเขาเรียกความเป็นพุทธะ ทางมหายานเขาเรียกความเป็นพุทธะ เถรวาทเราเขาเรียกการดำเนินชีวิตด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ไม่ใช่ไปอธิบายว่าพูดไม่ต้องไม่ได้พูดปดพูดโกหกพูดก็เนี่ยคือการพูดอย่างนี้คือการพูดใช่ไหม
ครับ
ที่หลวงพ่อพูดด้วยเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเห็นก้นบึ้งใจเราสงบนิ่งด้วย นี่จะสัมมา นี่คือการดำเนินชีวิตด้วยมรรคแปด
โอ้ ที่ ไอ้ที่ว่าห้ามด่าทอกันพูดส่อเสียดพูดอะไรนี่ไม่ใช่ครับ
เอ๊ะ ไม่ใช่ไอ้นั่น
ยังไม่ใช่สัมมาเลยครับ
ไอ้นั่นไปเอากรรมบทสิบ ที่เป็นกุศลกรรมบทมาอธิบาย
อืมแต่จริงๆต้องมาจาก
การกระทำที่เป็นกุศล
ฐานฐานความรัก
การกระทำที่เป็นกุศลเนี่ยมันยังมีตัวตน ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อใช่ไหม
ครับ
วาจาสี่
เป็นคนดี
กายกรรมสาม
เป็นคนดี
แค่เป็นคนดี
ใช่ครับ
แค่เป็นคนดี
แค่เป็นคนดีเราเป็นคนดี เออนี่มัน
แต่มรรคมีองค์แปดเนี่ยมันไปพ้นดีพ้นไม่ดีแล้ว
มันลึกลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะนี่พระอาจารย์เออหลวงพ่อ
อ้าว ลึกซึ้งสิตรงนี้มันต้องลึกซึ้งและใช้เวลาด้วยนะไม่ใช่ปฏิบัติ
ลึก
สามปีห้าปีนะ
แค่
สิบปีไปแล้วโยมถึงจะรู้จักไอ้ตัวนี้
แค่พื้นฐานที่เราคุยกัน